สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวยามแลงพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง กับบักหอยจ้า หอยหยังหยังล่ะพ่อใหญ่หมู
หอยเชอรี่สีทองหรือหอยนาไอ้มี่
มาใกล้ๆ แน่
หอย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย เบิ่งพี่น้อง
ตำบักหุ่งจ้ะ ยามมื้อแลงจ้ะ มื้อแลง
เป็นฮอดตี 3 ตี 4 บ่
เอาคุย โอ้ย เอาผักใส่พ่อ ผักใส่ เอาผักเกษตรใส่พ่อ
อุ้ย แซ่บ
แซ่บบ่พ่อใหญ่หมู นัวบ่
อันนี้
ครับผม
เบิ่งแน่จ้ะ เบิ่งแน่พี่น้องพุ่นน่ะ
คุณพี่น้อง
โอ้ย คุยกับตำบักหุ่งพี่ยามแลงพี่น้อง ตำบักหุ่งเผ็ดๆ จักหน่อยจอยจ้ะ นัวๆ บ่น่ะ บาดจ้ะ
แซ่บ
เด้อค่ะเด้อ ตำบักหุ่งยามแลงค่ะพี่น้อง มื้อนี้พุ่น เอา พ่อใหญ่มีแซ่บบ่พุ่น
อร่อยจังเลย
เอา สดสด ตำบักหุ่งกับข้าวเจ้าน่ะ โบ้ย พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ พ่อใหญ่มีกินข้าวแต่แซ่บแต่จ้ะ เพิ่นเมียห่อหมูชมพู่
เออ หอยแน่นอนเลย
บักหอยจ้ะ กับตำบักหุ่งพี่น้อง เข้ากันปานหยังเลยจ้ะพี่น้อง พุ่นแน่พุ่น เอ้ย
หอยเชอรี่สีทองพี่น้อง
พุ่นแน่จ้ะ บักหอยนี่ตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า